สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอ Past Continuous Tense ค่ะ สิ่งที่เราจะเรียนวันนี้คือ ประโยคอดีตกาลต่อเนื่อง วิธีการสร้างประโยค และบทสรุปท้ายเกี่ยวกับ Past Con ค่ะ
Past Con คือ ประโยคอดีตกาลต่อเนื่องที่ใช้สื่อสารถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอดีตและสิ้นสุดลงไปแล้ว ซึ่งโครงสร้างหลักของ Past Con คือ Subject บวกด้วย Was หรือ Were บวกด้วย verb ing วิธีการสร้างประโยคบอกเล่าของ Past Con Was ใช้กับประธานที่มีหนึ่งเดียวเช่น I หรือชื่อคนคนเดียว Were ใช้กับประธานที่มีมากกว่าหนึ่ง เช่น you we they เมื่อเราเลือก was หรือ were ได้ถูกต้องแล้ว เราต้องใส่ ing ที่คำกริยา ตัวอย่างเช่น Brenda was cleaning her house when when a bird tapped on her window. เบรนด้ากำลังทำความสะอาดบ้านของเธอเมื่อมีนกมาเกาะที่หน้าต่างของเธอ หรือ They were driving fast when the accident happened. พวกเขากำลังขับรถเร็วเมื่อเกิดอุบัติเหตุ
ต่อไปนะคะ ประโยคคำถาม ซึ่งในการทำประโยคคำถามนะคะ เราจะต้องสลับตำแหน่งของประธานกับกริยาก็คือ was were บวกด้วย subject บวกด้วย verb ing นะคะ เช่น Was he preparing for his speech? เขากำลังเตรียมตัวสำหรับคำพูดของเขาหรือไม่ หรือ Were they wandering without my supervision? พวกเขาหลงทางโดยไม่มีฉันกำกับดูแล ต่อไปประโยคปฏิเสธนะคะ ก็คือเราสามารถเติมคำว่า not หลัง was หรือ were ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องใช้คำอื่นเข้ามาช่วยในการทำประโยคนะคะ ก็คือ subject บวกด้วย was were บวกด้วย not บวกด้วย verb ing อย่างเช่น Jessica was not performing when I visited her. Jessica ไม่ได้แสดงเมื่อฉันไปเยี่ยมเธอ บทสรุปท้ายเกี่ยวกับ Past Con นะคะ หนึ่ง เราต้องเปลี่ยนคำกริยาตามประธานในประโยคให้เหมาะสมนะคะ โดยใช้ was หรือ were และกริยานะคะคือต้องมี verb ing เสมอค่ะ สอง การทำประโยคคำถามใน Past Con นะคะ เราต้องสลับคำกริยา was were ไว้หน้าประธานประโยค สาม คำกริยาบางตัวนะคะ คือจะไม่สามารถใช้ verb ing ได้ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ